การโดยนิวฟาวิตพลัสยาเม็ดวิตามินบีรวม
มาจัดการกับหมูค่ะพี่น้อง โอ้ มันหนักมาก มันเกือบ5 โลจ้ะ
จัมโบ้แฟนพัดลม
ต้องชำแหละออกแยกชิ้นส่วน
ท่านผู้ชมฮะ
เอามั่นใจใช่ไหมคะอีก3 เดือน
ได้ยินไหมครับ
โอ้ย จะเลาะจังไหนก่อนเนาะพี่น้องว่ามันชิ้นใหญ่ ผ่าเคิ่งจ้ะ
กลับมาแน่นอน
ผ่าเคิ่ง
เหมือนกับว่าจะกลับมาเป็นผู้ว่าอีกอะนะฮะ ข้อดีของการที่ท่าน
เออ
จะกลับมาเป็นผู้ว่าอีก
โอ้ เฮ็ดยากเด้อ
ถ้าเกิดเลือกผมแล้วผมกลับมาเนี่ย คือผมก็ไม่ต้องฝึกงาน ไม่ต้องเรียนรู้งาน
แต่ว่าแม่นคนที่หั่นเนื้อหั่นหมูเป็นด้วยพี่น้องเอ้ย
นี่ฮะ อันนี้
มันใหญ่คักใหญ่แน่ แต่มันถืก
นวราชบพิตรนะฮะ
อ้อ ลืมบอกไปว่าเนี่ย หมูมาจากประเทศเยอรมันนะคะ
และก่อนจะขึ้น
เลยถืก
ผมกลับมา
เป็นหยังจั่งถืก เพราะว่าทางประเทศเยอรมันภาษีบ่สูงเท่าประเทศเดนมาร์กนะคะ
อยากจะกลับไป
โอ้ my god ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ฉีกเป็นชิ้นชิ้น
คุณสกลธีนะครับ วันนี้เมื่อเวลา
โอ้ my
17 นาฬิกาที่บริเวณบางกอกริเวอร์วิว เขตบางรักเนี่ยนะครับ